ฮัลโหลขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนะครับก็จะมาสอนทำปุ่ม กลางอากาศนั่นเอง ก็เราสามารถกำหนดได้นะว่าเราจะทำอะไรยังไงกับมันเนาะ อ่าโอเคก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเนาะ โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผมอ่าโอเค ข้างในผมให้เราผมเสกก่อนในส่วนของ command block ก่อนเนาะ slash give @p command block โอเคก็จะได้ command block ประมาณนี้เลยนะจากนั้นก็ให้ครับผมทับ slash give @p structure ครับผม void เนาะอืม ก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะนี่จากนั้นครับผมให้เราเตรียมปุ่มแล้วก็ป้ายมาด้วยเนาะ เพื่อเป็นการบอกนั่นเองว่าไอ้นี่ทำอะไรได้บ้างนั่นเอง ก็เราก็หา location นิดนึงจากนั้นเราครับก็เอามาวางปุ่มกัน ก็วางไปเลยหนึ่งแล้วก็ใส่ป้ายมาด้วยว่า เราจะให้ป้ายนี้ ทำอะไรได้บ้างเนาะก็เพื่อเป็นการบอกนั่นเอง หรือจะทำแบบเหมือนต้นคลิปก็ได้นะโอเค เราก็จะใส่เป็น จากนั้นเราก็จะไฮไลท์ตัวอักษรนิดนึง โอเคก็ได้ประมาณนี้เนาะจากนั้นก็ให้เราหาจุด วางเข้ามาดีๆเนาะอ่ะ สมมติว่าตรงนี้ครับผมคือเอ่อ เป็นในส่วนของยังไงอะ ไม่สิ สมมติอ่ะเออ รอบๆเขตเนี่ยคือล็อบบี้แล้วมันมีกำแพงอยู่แล้วเราจะให้ปุ่มมันลอยอย่างนี้เนาะอ่ะ แล้วก็หาจุดวาง command block ดีๆครับผมอ่ะ เพื่อที่จะให้มันมาโผล่ยังจุดจุดสักที่นึงเราจะให้มันมาตรงนี้แล้วกัน เราจะให้มันโผล่มาตรงนี้นะครับผมจากนั้นเราบอกนะครับก็ จะวาง command block วางไปเลยแล้วก็จะเป็น test for block มีตัว S ด้วยเนาะนี่ ขีด เมื่อได้ประมาณนี้เราพักก่อนนะครับผมเราจะเรามาจำพิกัดตรงนี้เนาะ ให้เราดูพิกัดจากตรงนี้เราก็ลอยขึ้นมานิดนึงให้มันให้เท้าเราอยู่กับพื้นดูอยู่ปุ่มตรงนี้นั่นเอง ก็จำพิกัดครับผมเราก็ใส่ไปเลย เป็นลบยี่สิบเจ็ดครับผมลบยี่สิบเจ็ด ห้าแล้วก็ตามด้วยลบแปดสองประมาณนี้เนาะ ครับ repeater เอาไว้ถีบใส่ delay สักสักสิบห้าก็ได้แล้วแต่หรือจะไม่ใส่ก็ได้เนาะอืม แล้วก็นำ redstone com แล้วก็ repeat จากนั้นแล้วก็นำบล็อกอะไรก็ได้นะไม่ใช่ ให้นำ redstone comparator redstone torch แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้มาครับผม จากนั้นนะครับก็วางไปเลยหนึ่งอือฮึแล้วก็วางไป ให้มันได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นให้เรามาวางพิกัดปุ่มให้มันเหมือนกับตัวนี้ ถ้าเกิดปุ่มเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เราก็ต้องวางปุ่มให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเช่นกัน นี่ไฟก็จะติดประมาณนี้เลย จากนั้นนะครับก็จะใช้ในส่วนของ ที พี นะ ที พี at p แล้วก็ใส่พิกัดครับผม ก็พิกัดเอาเอาจากนี้ได้เลยเนาะ มันก็จะเป็นลบสิบเจ็ด y เท่ากับเอาสี่ก็ได้ ให้มันติดพื้น z เท่ากับลบ กับ r เท่ากับสักสี่ประมาณนี้ เราก็จะให้มัน ที พี มาที่ตรงนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้เลย อ่าไปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองโอเค เราก็ใส่ไปเลย โอเค ประมาณนี้ โอเค มาเดี๋ยวลองกัน อ่า โอเค ก็จะวางมาประมาณนี้ ซึ่งเราใส่พิกัดผิด <laughs> ช่างมันเถอะ ก็ ก็หลักๆก็ประมาณนี้เลยเนาะ อือฮึว่ามันถูกแหละ ก็คือถ้าเราใส่อย่างเงี้ย ก็คือพิกัดมันจะไล่ตาม command สิบสองบล็อกก็ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราขอทำมันตรงๆหน่อยแล้วกัน โอเคหกแปดสองประมาณนี้ อ่ะ โอเค กดไปเลย อ่ะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันมาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ